กะเฮิรตซ์เมตตาธรรมค้ำจุนโลก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์มจร นครราชสีมา
นมัตถุระตนัตยัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระขอโอกาสพระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นสหธรรมิก ขอความสุขความเจริญสำหรับทุกท่านที่กำลัง ประพฤติปฏิบัติธรรมที่วัดป่ากรรมฐานบ้านโนนสะอาดศูนย์พุทธวิธีดูแลผู้ป่วยระยะท้ายและท่านที่ติดตาม รับชมรับฟังทางสื่อต่างๆอยู่ในขณะนี้ วันนี้ก็ จะ แสดงธรรมะว่าด้วย วันอัฐมีบูชาก็คือวัน ถวาย พระเพลิงพระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้า ก็หลังจากวันวิสาขะ คือวัน ที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วก็อีกแปดวันก็ถวาย พระเพลิงพระพุทธสรีระ ซึ่งก็ เป็น เหตุการณ์หนึ่งนะที่ มีการบำเพ็ญบุญกุศลแต่ก็ไม่ได้ทั่วไปเหมือนวันอื่นๆก็คือ เป็นวันที่ ชาวมัลลกษัตริย์ ก็ได้ เตรียม เตรียม จัดการ ประกอบพิธีนี้ อันนี้ก็เป็นข้อ ระลึก ถึงเหมือนกันว่าเวลาเข้าสู่งาน ฌาปนกิจหรืองาน อะไรต่างๆเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ ฆราวาส คฤหัสถ์ ที่มาทำก็มีพระอานนท์ก็ถามพระพุทธเจ้าว่าหลังจากพระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วจะ ให้ ทำอย่างไรกับพุทธสรีระก็คือร่างกายของพระพุทธเจ้านี้ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าก็กษัตริย์ทั้งหลายก็จะทำเหมือนกับ ทำกับ พระเจ้าจักรพรรดิพระเจ้าจักรพรรดิก็คือพระมหากษัตริย์ที่ เป็นผู้ที่สูงสุดในพระมหากษัตริย์ ก็คือเป็นผู้ที่ กษัตริย์อื่นๆเคารพ ยกย่อง คุณงามความดีที่ปกครองด้วยธรรมะ ปกครองด้วยความเมตตากรุณาและก็มีปัญญา ก็ โดยการ ใช้ผ้า ผ้าเนื้อดี ละเอียด พันรอบพุทธสรีระแล้วก็มีสำลี แล้วก็ใช้ผ้าพัน ห้าร้อยผืน ถึงคอร่างของ พระพุทธองค์ เตรียมฌาปนกิจเตรียมถวายพระเพลิง ทีนี้ก็ เจ้ามัลละกษัตริย์เขาก็จะ สง สระผมแต่งเสื้อผ้าขาวใหม่เลยอย่างเงี้ย ก็เป็นพิธีที่มีมาในพุทธกาลเวลาเราจะประกอบพิธีอะไรต่างๆก็จะเห็นว่า มีพราหมณ์มีอะไรต่างๆมาทำพิธีต้องใส่ชุดขาวจะมีโน่นมีนี่นั่นก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของ ของศาสนา ของพราหมณ์ที่เขาทำกันมานะ เขาก็มาคู่กันอย่างนี้แหละของไทยเราก็ มีของพราหมณ์อย่างเช่นเราจะทำพิธีอะไรเนี่ยเราก็อาจจะมีการ มีพิธีพราหมณ์ก่อนอย่างเงี้ยก็มี อันนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรอะไรที่เป็นกุศลน่ะดีทั้งนั้นแหละแต่มันอยู่ที่ว่า ระดับไหนถ้าระดับโลกโลกก็ทำทานรักษาศีล สวดมนต์นั่งสมาธิอุทิศบุญช่วยคนนั้นช่วยคนนี้แผ่เมตตาว่าไปเนี่ยระดับ โลกโลกเรียกว่าโลกิยะ แต่ระดับโลกุตระเนี่ยพ้นทุกข์ไปเลยก็คือการ ให้เห็นความจริงว่าเป็นขันธ์ห้าไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเนี่ยก็เป็น ระดับโลกุตระ เพราะฉะนั้นมันก็เกื้อหนุนกันมา คือจะต้อง รู้จัก การฝึกขัดเกลาจิตในระดับโลกโลก ก็คือทำทานเป็นรักษาศีลเป็นคำว่าเป็นก็คือมีปัญญาทำทานเพื่อละกิเลสไม่ใช่ทำทานเพื่อโลภอย่างเงี้ย ถ้าทำเป็นมันก็จะไป ถึงโลกุตระได้เพราะว่ามันพื้นฐานมันดี อันนี้ก็เหมือนกันการ ทำพิธีแบบเนี้ยทางโลกโลกเขาก็ทำกัน ทำมีพิธีเยอะแยะมากมายเหมือนกัน ทีนี้ มัลละกษัตริย์ก็จะ จุด จุดไฟถวายพระเพลิงจุดไม่ติดจุดยังไงก็ไม่ติด ก็เลยถามพระอนุรุทธะพระอนุรุทธะเนี่ยเป็นผู้มีจักษุทิพย์มีตาทิพย์ พระอนุรุทธะก็บอกว่าที่จุดไม่ติดเพราะว่าเทวดา ที่เป็น ผู้อุปถากพระมหากัสสปะ ไม่ประสงค์ให้ติดเพราะว่าพระมหากัสสปะยังเดินทางมาไม่ถึงกับภิกษุสงฆ์ห้าร้อย รูปหมู่ใหญ่ เพราะฉะนั้นเทวดาก็ไม่ประสงค์ที่จะ ให้จุดไฟติด ต้องให้พระมหากัสสปะเดินทางมาถึงก่อน อันนี้ก็เป็น เหตุการณ์ที่มีในพระไตรปิฎกนะซึ่งเทวดาก็จะมาเกี่ยวข้องกับ เรื่องนี้แหละเพราะว่าเทวดาก็เหมือน มนุษย์เนี่ยเขาก็อยากจะร่วมบุญร่วมกุศลอยากจะ ทำอะไรถ้าพูดถึงก็มีตัวมีตนที่ความคิดเนี่ยอยากจะทำนั่นทำนี่ตามตัวเองเช่นเทวดาที่เป็นกลุ่มอุปถากพระมหากัสสปะ ก็จะ ไม่ไม่ยอมให้ไฟติด เขามีฤทธิ์เขาก็ทำได้ นี่แหละ นะ เวลาประกอบพิธีอะไรเขาถึงอัญเชิญเทวดาบอกเทวดา ด้วยถึงมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่ก็มีจริงอย่างเงี้ย ถ้านั่งสมาธิ หรือว่า จะทำอะไรเนี่ยก็ให้แผ่เมตตาจิตให้กับเทวดาทั้งหลายด้วยก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกนะใน กรณี กรณียเมตตาสูตรนั่นแหละ พระสงฆ์ไป อยู่ป่าแล้วก็ ไม่ได้แผ่เมตตาให้กับเทวดาให้กับอมนุษย์ทั้งหลายก็โดนรบกวน มาหลอกมาหลอนอย่างนี้เป็นต้น พอแผ่เมตพอมาบอกพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าให้กรณียเมตตาสูตร ไป ก็คือบทแผ่เมตตาให้กับ อมนุษย์แม้แต่สัตว์ทั้งหลายเนี่ย ทั้งมวลเนี่ยก็ไปทำพอไปทำก็เกิดความสงบเงียบเทวดาก็คุ้มครอง จิตใจก็ สงบ เจริญสมถะวิปัสสนาจนบรรลุเป็นพระอรหันต์กัน ก็มีมาแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่มองไม่เห็นไม่ใช่ว่าไม่มี มีแต่เพียงแต่ว่า มัน ยากที่จะเอามาให้ดูกันได้แต่ก็อาศัยปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าของพระอรหันต์ทั้งหลายที่ท่าน ได้มีจักษุทิพย์นี่แหละเอามาเล่าให้กันฟังนะ เพราะฉะนั้นเทวดาก็ เป็นกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในงาน ถวายพระเพลิงพุทธสรีระนั้น พอพระมหากัสสปะเดินทางมาถึงก็ไฟก็ติดนะโดยไม่ต้องมีคนจุดเลย เท้าของพระพุทธเจ้าก็ยื่นออกมาท่านก็ได้กราบอย่างเงี้ยก็จุดพอ ถวายพระเพลิงเสร็จก็ เหลือ กระดูกนะพระบรมสารีริกธาตุ ก็เกิดปัญหาขึ้นอีก กษัตริย์มัลละก็ ไม่ให้เพราะว่า พระพุทธเจ้า เสด็จดับขันธปรินิพพานที่ กุสินาราเมืองของตนก็จะ หวง หวง พระบรมสารีริกธาตุ กษัตริย์เมืองอื่นก็ไม่ยอมยกทัพมาจะ รบกันแหละทีนี้ ทีนี้ก็โทนพราหมณ์เนี่ยโทนพราหมณ์ซึ่งก็เป็นอนาคามีเป็นอาจารย์ ผู้ที่ กษัตริย์ผู้ที่ชาวเมืองต่างๆนับถือก็เหมือนกับคนที่ มีความรู้ความสามารถเป็นผู้ใหญ่ก็บอกว่าพระพุทธเจ้าสอนให้มีขันติให้มีความอดทนให้ รู้จัก การอะไรควรไม่ควรในการที่จะมารบกันเพื่อ แย่ง พระบรมสารีริกธาตุนี่มันไม่ควร ก็มีเหตุผลไง อยากได้ บรมสารีริกธาตุต้องมาฆ่าฟันกันเนี่ยมันมันจะ เกิดประโยชน์มันจะดีไหมอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็เป็นธรรมะหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นการที่ พวกเรามาอยู่ในวัดเนี่ยเป็นพระสงฆ์เป็นแม่ชี ถ้าทะเลาะกันเนี่ยมันก็ไม่ควรเพราะว่าการมาอยู่ใน ที่ที่พระพุทธเจ้าเป็น ผู้สร้างก็ได้ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็ไม่มีหรอกวัดป่าโนนสะอาดไม่มีหรอกพระสงฆ์แม่ชีอย่างนี้ใช่ไหม ทีนี้ ถ้ามาทะเลาะกันในวัดเนี่ยมันก็เหมือนกษัตริย์ที่ทะเลาะ เอา พระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านั่นแหละ ใช่ไหมถ้าเรามาทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่น จะเอา อาหารนี่ไปให้คนนั้น ไปให้คนนี้แต่ ไม่ถูกใจเนี่ยก็ทะเลาะกันอันนี้มันก็เหมือนกับทะเลาะกันเพื่อเอาพระบรมสารีริกธาตุนั่นแหละมันไม่ควร เพราะฉะนั้นให้เอาธรรมะข้อนี้แหละเป็นข้อเตือนใจว่า เรามาอยู่ ด้วยการที่เคารพศรัทธาพระพุทธเจ้าแล้ว เวลามีอะไรขึ้นมาก็ ไม่ควรที่จะทำให้ กระทบกระเทือนถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่เป็นบาป กษัตริย์ก็ เออเข้าใจเพราะว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ บอก ง่ายสอนง่ายอยู่แล้วไม่ใช่คนดื้อด้าน ก็เลยบอกว่าแล้ว ยังไงดีโทนพราหมณ์ก็เอาละมันควรจะแบ่งเพราะว่าตอนนั้นมีแปดเมืองเข้ามา แบ่งออกเป็นแปดส่วนเท่าๆกันแล้วก็ เอาไปสร้างสถูปบรรจุไว้เพื่อให้คนเคารพบูชาจะได้ เผยแพร่คำสอนของพระพุทธเจ้าไปอย่างเงี้ยจะมีประโยชน์กว่าดีกว่ามาแย่งทะเลาะกันอย่างเงี้ย กษัตริย์ก็เลยบอกอ้าวถ้าอย่างนั้นท่านก็เป็นคนแบ่งพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยก็เป็นบุคคลหนึ่งที่มีบุญกุศลเยอะนะได้ทำหน้าที่เนี่ย โทนพราหมณ์เพราะฉะนั้นคนที่ ใครที่ให้ความเคารพใครที่ให้ความเกรงใจเนี่ย มีบุญอยู่ในตัวอยู่แล้วมีบารมีอยู่ในตัวนะไม่ต้องไปบังคับใครเขายกย่องให้ทำ อันนี้ก็เป็นธรรมะหนึ่งบางคนเนี่ยเขาให้ทำเนี่ยนะ ปฏิเสธอย่างเดียวเลย ทั้งที่เออเขาคิดว่าเออคนนี้ทำเถอะไม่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 อย่างเงี้ยเวลาให้พูดอะไรพูดธรรมะปฏิเสธอย่างเดียวเนี่ยมันบุญมันก็ไม่เกิดนะมันก็ โอ้เราก็จะเกิดกี่ชาติก็เป็นคนตามหลังเขาทำอะไรก็ คอยเอาหลังได้หลังเขาเนี่ยเพราะอะไรเพราะอุปนิสัยที่มันไม่เป็น ผู้นำอุปนิสัยที่ไม่ ไม่ฝึกมันก็ไม่ ไม่ได้ผลตรงนั้น โทนพราหมณ์เนี่ยเขา มีอุปนิสัยของ ผู้นำอุปนิสัยที่ดีคนเขาก็ ยอมไม่ใช่ยอมเขาเห็นด้วยว่า ควรเป็น ผู้แบ่ง พระบรมสารีริกธาตุนี่แหละ แบ่งออกเป็นแปดนะ มีกษัตริย์ มาหลังเมืองหนึ่งมาหลังโมริยะนี่มาหลัง หมดแล้ว หมดแล้วทำไงอ่ะ เอาขี้เถ้าอังคารไป ก็ได้ขี้เถ้าไป ทีนี้โทนพราหมณ์ก็เลยบอกว่า ขอ ตัมพุ ก็คือทนานที่แบ่งนี่แหละ เอาไป บูชาก็เป็นเก้า เก้าส่วนนะ บรมเลยบรมสารีริกธาตุแปด เป็นสิบส่วนก็ ขี้เถ้าอีกส่วนหนึ่งแล้วก็ ที่ทนานทนานแบ่ง อีกอันหนึ่งก็ไปสร้างเป็นสถูปเนี่ยตอนนี้ก็มีปรากฏอยู่นะกระจายอยู่ในประเทศอินเดียบ้าง แม้แต่ บังคลาเทศที่ไม่น่าจะมีที่พระสงฆ์ที่จะมาอยู่กับเราเนี่ย ก็กระจายอยู่นั่นแหละกรุงกบิลพัส กรุงโกริยะอะไรพวกนี้เป็นต้น ก็ จนมาถึง ยุคนี้ สองพัน ห้าร้อย ถ้าเป็นพศก็ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ พวกเราอยู่ในยุคนี้ก็ได้ ศึกษาจากเรื่องราวต่างๆที่ปรากฏขึ้น ก็ให้น้อมจิตว่า พวกเรา ก็น่าจะเป็นผู้ที่เวียนว่ายตายเกิดในพระพุทธศาสนามาหลายยุคหลายสมัย จนมาถึงยุคนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาศึกษา ได้มาประพฤติปฏิบัติธรรม ได้มาร่วมกันสร้างวัดนะได้มาทำคุณงามความดีทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อความพ้นทุกข์นะเพราะว่าการเกิดแม้ว่าจะเกิดเป็นอะไรก็แล้วแต่มันก็ทุกข์นั่นแหละแต่การที่ไม่เกิดไม่ต้อง มา มีร่างกายไม่ต้องมามีจิตใจที่คอยมาแก้ไขปัญหามันเนี่ยนั่นแหละความพ้นทุกข์ แต่ว่าเมื่อมันยังไม่ถึงก็ ทำบุญกุศลเท่าที่กำลังสติปัญญามันจะทำได้แต่ก็อย่าหยุดแค่นั้นพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆธรรมะอะไรที่มันยิ่งยิ่งขึ้นไปก็ทำให้มันได้ เท่าที่กำลังของเราจะทำได้นี่แหละ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์อัฐมีบูชาก็คือวันที่ถวายพระเพลิงพุทธสรีระก็เป็นวันหนึ่งที่พวกเราควรจะระลึกถึงว่า เราได้มีโอกาส ได้รับรู้เรื่องราวได้ น้อมจิตน้อมใจมาถึงขนาดนี้แล้วก็ เอาไป โยนิโสมนสิการแล้วก็น้อมเข้าไปว่าเราควรไม่ประมาทในชีวิตเร่งความเพียรเพื่อที่จะ ไม่ต้องไปเสี่ยงตก อบายไม่ต้องไปตกนรกเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานอย่างน้อยก็ปิดอบายแล้วก็เกิดอีกก็ไม่เกินเจ็ดชาติก็คือโสดาบันนั่นแหละ นี่ก็เป็นธรรมะประจำวันนี้เอาละสมควรแก่เวลาทำความรู้สึกตัวออกจากสมาธิจะได้ ถวายภัตตาหารแล้วก็กรวดน้ำรับพรเป็นลำดับต่อไป
ทุกท่านที่มีใจศรัทธาเชิญทำบุญกับวัดป่า กรรมฐาน อยู่ที่บ้านโนนสะอาดคอยบำบัดพยาบาลดูแลพระป่วยระยะสุดท้ายไม่มาทายมาทา ได้พึ่งเพื่อพึ่งแผ่ดูแลคนแก่ได้พึ่งพิงรู้คนเฒ่าลูกเต้าทิ้งพระท่านพร้อมให้พึ่งพา พร้อมให้พึ่งพาถ้าแม่พ่อช่วยต่อเติมบุญก็ได้พึ่งเพิ่ม พึ่ง ผู้ ปฏิบัติธรรมทั้งสามเวลา เพื่อเปิดปัญญา ทั้งพระทั้งโยมทั้งธรรมทั้งโลกก็อบรมได้ประโยชน์กันหมดทั้งยาน ช่วยสอนคนหลุดพ้นอบายใครทำได้ ก็นาบ้านเหล่าเทวดา อยู่ฟ้าเบื้องบน ก็โมทนา บุญ
วัดป่ากรรมฐานบ้านโนนสะอาด วัดที่ปฏิบัติธรรมทุกวันวันละสามเวลา วัดที่ดูแลผู้ป่วยระยะท้าย ผู้ป่วยยากไร้ ผู้สูงอายุและพระสงฆ์อาพาธโดยไม่มีค่าใช้จ่าย ขอเชิญร่วมบุญได้ที่บัญชีวัดป่าโนนสะอาด ธนาคารกสิกรไทย สาขาโชคชัย นครราชสีมา เลขที่ ศูนย์ หก หก แปด หก สี่ ศูนย์ แปด เก้า สาม ทวนซ้ำ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่ ศูนย์ หก หก แปด หก สี่ ศูนย์ แปด เก้า สาม โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง ห้า หก สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง ห้า หก สาม เจ็ด ห้า
อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมสร้างศูนย์พุทธวิธีดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย เขตสุขภาพที่ เก้า นครชัยบุรินทร์ พร้อมกับโครงการอาจารย์ใหญ่ทางจิตวิญญาณควบคู่ไปด้วยกัน ซึ่งเป็นงานวิจัยเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์แบบข้ามภพข้ามชาติ ร่วมบุญบารมีครั้งหนึ่งในชีวิต ร่วมสร้างศูนย์พุทธวิธีดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย เขตสุขภาพที่ เก้า นครชัยบุรินทร์ โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง ห้า หก สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง ห้า หก สาม เจ็ด ห้า
ใครอยากสมัคร เป็นอาจารย์ใหญ่ก็ให้มาที่ มูลนิธิพุทธวิธี ดังนาญาติเอ๋ยพ่อแม่ เอ๋ยวัดป่ากรรมฐาน เวรกรรมมีหลีกหนีพ้นได้มรรคผล สวรรค์นิพพานเอาตัวเองเป็นตัวอย่างสละกายร่างก็นี่พอ เวลาส่งไปรักษาถ้าแข้งขาก็คอยแต่มัดให้ตายตามธรรมชาติไม่หวังมองพึ่งแต่หมอ มองพึ่งแต่หมอบางคนรอแต่ไม้แต่มุงเข้ามาเจาะเอาแต่พุง แต่ มัน แม่อยากเจ็บตรงหัวจิตเหมือนเสือติดอยู่หัวฉันให้หมอเจาะคอใส่ท่ออาหารบางทีก็ทำปั๊มหัวใจ การตายดี วิธีพุทธไม่มีสิ้นสุด ความดีง่ายวิญญาณจากร่างไปอย่างสงบได้พบความดี งาม
नमो बुद्धाय नमो बुद्धाय नमो बुद्धाय नमो बुद्धाय।
ศูนย์พุทธวิธีดูแลผู้ป่วยระยะท้ายวัดป่าโนนสะอาดหรือวัดป่ากรรมฐานบ้านโนนสะอาดขอเชิญผู้สูงอายุสมัครเป็นอาจารย์ใหญ่ให้ธรรมทานเพื่อสะสมบุญบารมีของชีวิต บุญบารมีที่ทำให้เทวดาสถานสวรรค์สะเทือนบุญบารมีที่เป็นเหตุปัจจัยสู่มรรคผลนิพพานร่วมบุญบารมีที่ทำให้เทวดาสถานสวรรค์สะเทือนสมัครเป็นอาจารย์ใหญ่ให้ธรรมทานโทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง ห้า หก สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง ห้า หก สาม เจ็ด ห้า
नमामि शिरसा नित्यं ते मम रक्षन्तु सर्वदा।
แม่นะแม่ชื่อแม่เสงี่ยมจันมาลาค่ะ มาจากระยอง สาเหตุที่ได้มาอยู่ที่นี่ก็เพราะลูกชายมาบวชที่นี่ค่ะ ลูกชายป่วยมาอย่างหนักเลยหาที่ รักษาไม่ได้แล้วโรงพยาบาลต่อโรงพยาบาลไหนๆก็ส่งมานะคะ พอดีท่านพระอาจารย์ท่านก็รับเอาไว้ มารักษาอยู่ที่นี่นานพอสมควร พออาการดีขึ้นท่านพระอาจารย์ท่าน ท่านก็เลยถามถามว่าอยากจะบวชไหมถ้าหายป่วย พระคมสันตอบว่า อยากจะบวชครับว่าอย่างนั้น แต่พอดีหายป่วยท่านก็บวชให้นะคะ พอท่านบวชให้ ท่านก็เลยถามอีกถามพระคมสัน บอกว่าบวชเสร็จแล้วอยากจะไปเยี่ยมแม่ไหม จ้ะ พระคมสันก็บอกว่าอยากจะไปเยี่ยมแม่ ท่านพระอาจารย์จัดรถสิบ ที่นั่งไปเลยนะคะ ไประยองโยมแม่รู้สึกดีใจมากอย่างมากหาที่เทียบไม่ได้เลยนะคะ สิบที่นั่งไป พอไปถึงท่าน ท่านก็ถาม ถามแม่ว่า แม่อยากจะไปด้วยไหม โยมแม่กราบท่านเลยค่ะ ขอมาด้วยวันนั้นเลย ขอมาอยู่ที่นี่มาวันที่สองพฤศจิกา พอมาถึงได้ไม่กี่วันท่านก็ถามว่าอยากจะบวชไหม แม่ก็เลยขอบวชเลย วันที่สิบสามพฤศจิกาท่านก็ไปบวชให้นะคะ ได้มาอยู่ที่นี่สาเหตุที่มาก็เพราะลูก ลูกป่วย คุณแม่คุณแม่ที่มาใหม่ ลูกชายนะคะ ตั้งแต่สองวันสามวันที่ผ่านมาท่านพระอาจารย์เคยพูดให้แม่ฟังอยู่ค่ะ ตอนเราตักบาตร ท่านพระอาจารย์ว่าสองแม่ลูกจะมาอยู่ด้วย และก็ลูกชายจะมาขับรถ ที่นี่นะคะ ท่านพระอาจารย์พูดให้ฟังสองสามวันแล้ว จ้ะ เราอยู่ในครอบครัวใหญ่นะคะคุณแม่ ครอบครัวของเราใหญ่มากนะคะ และก็ให้อยู่ในศีลธรรมนะคะ ลูกชาย ก็เหมือนกัน ดีเลยค่ะที่มารับใช้ ท่านพระอาจารย์ขับรถให้ท่าน ไปตักบาตรมา เอาข้าวก้นบาตรเลี้ยงพวกเราทุกคนนี่แหละค่ะอยู่ในนี่ยี่สิบสามสิบคนนะคะ ขอให้ลูกตั้งใจเด้อลูกเด้อ ตั้งใจ แม่ดีใจมากแม่ได้ยินข่าวจากท่านพระอาจารย์นะคะ ว่าเราจะมีคนขับรถประจำมา มามาช่วยท่านนะคะ ขอให้แม่ ตั้งใจเด้อแม่เด้อ เรามาอยู่ ที่เดียวกันเหมือนกับเราเป็นญาติพี่น้องกันนะคะ ถ้าเราไม่ใช่ญาติพี่น้องกันตั้งแต่ชาติปางไหนมาแล้วก็ไม่ได้อยู่ร่วมกัน อันนี้ไม่รู้มาจากไหนตัวไหนนะคะหลายจังหวัดทั่วทุกคนทุกแห่งเลยที่มาที่นี่ แม่ดีใจมากค่ะ
พระพุทธเจ้าได้ตรัสเตือนพวกเราทั้งหลายว่า จิตเตสังกิลิเถทุกขติปาติกังขาเมื่อจิตเศร้าหมองทุกขติเป็นที่หวัง จากสภาพผู้สูงอายุในโรงพยาบาลที่ต้องถูกมัดมือมัดเท้าถูกปั๊มหัวใจถูกใส่ท่อหายใจถูกเจาะคอให้อาหารทางสายยางเกิดความเจ็บปวดทุกข์ทรมานแสนสาหัส เพราะการรักษาที่ไม่เกิดประโยชน์จิตก่อนตายจึงเศร้าหมองทำให้ตกอบายสู่ทุกขตินรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ด้วยเหตุนี้สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติจึงมีนโยบายให้ประชาชนทำหนังสือแสดงเจตนาไม่ประสงค์จะรักษาพยาบาลที่ทำให้เกิดความเจ็บปวดทุกข์ทรมานตามกฎหมายมาตรา สิบสอง พระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ดังนี้ บุคคลมีสิทธิ์ทำหนังสือเจตนาไม่ประสงค์รับบริการสาธารณสุขที่เป็นไปเพียงเพื่อยืดการตายในวาระสุดท้ายของชีวิตตน หรือเพื่อยุติการทรมานจากการเจ็บป่วยได้
नमो बुद्धाय नमो बुद्धाय नमो बुद्धाय नमो बुद्धाय।
ศูนย์พุทธวิธีดูแลผู้ป่วยระยะท้ายวัดป่าโนนสะอาดหรือวัดป่ากรรมฐานบ้านโนนสะอาดจึงขอเชิญผู้สูงอายุสมัครเป็นอาจารย์ใหญ่ให้ธรรมทานเพื่อสะสมบุญบารมีของชีวิต บุญบารมีที่ทำให้เทวดาสถานสวรรค์สะเทือนบุญบารมีที่เป็นเหตุปัจจัยสู่มรรคผลนิพพาน ร่วมบุญบารมีที่ทำให้เทวดาสถานสวรรค์สะเทือนณวัดป่าโนนสะอาดหรือวัดป่ากรรมฐานบ้านโนนสะอาดศูนย์พุทธวิธีดูแลผู้ป่วยระยะท้ายตำบลท่าเยี่ยมอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาหรือโอนปัจจัยบริจาคตามศรัทธาที่บัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชีศูนย์ หก หก แปด หก สี่ ศูนย์ แปด เก้า สาม ศูนย์ หก หก แปด หก สี่ ศูนย์ แปด เก้า สาม ชื่อบัญชีวัดป่าโนนสะอาดโทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง ห้า หก สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง ห้า หก สาม เจ็ด ห้า
Namami शिरसा।